สวัสดีครับผม อุ้ยเสือกินน้ำหลายเลยลูก สวัสดีครับผมสวัสดียังสวัสดียังสวัสดียังลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเพิ่งเพิ่งใจเพิ่งใจกางเกงเสียบใน <laughs> สวัสดีครับผม ผมเพชรโชค มารายงานตัวครับ น้ำลายยืดเลยครับ โอ้โห ไปไหนอะลูก มากเล่นขนาดเลย โจครับสวัสดียัง สวัสดีป้าป้านานา อายังลูก เอ้ยสวัสดีครับ มาเตทุจ้าทุจ้าเร็วๆทุจ้าทุจ้ายังไง ไม่สนใจเลยพี่น้อง ปวดหายยังเนาะบัดนี้หายใจไปโจกหาย เอาไปโจกหายผมใส่กางเกงคุณ ไปโจกหายสวัสดีครับสวัสดีครับทุกครับ ทุกครับยัง ไม่สนใจเลย หาแต่ของเล่น อ่ะทุกครับก่อนทุกครับทุกครับอ่ะจุกจูบจุกจูบด้วยอ่ะจุก พี่มีพี่มีกระโดดตึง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 อ่ะตัวพี่มีตก อ่ะพี่มีตก ตกแล้วตกแล้วเออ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  เอออ่ะตึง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 เจ้ยตึง ตึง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  อ่ะอึง เอออึง สวัสดีครับผม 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 แอบ ทำอะไรครับผม ทำอะไรนายไปอยู่ไหนนะ อาจี เล่นอะไร ซื้อไงเลยวันนี้ ฮะ อะตุ๊กตา อะตุ๊กตา อะตุ๊ก บายบาย ไหนไหนเจ๊ เจ๊อะเจ๊อะเจ๊ เจ๊ เจ๊ อะพี่โชคอยู่ไหนอะ อะเจ๊ จ้าจ้า จ้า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  อาจ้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 าอาจ้าจ้า อาจ้า เพชรโชคอยู่ไหนนะ อย่าเอาของพ่อไปเล่นนะนะ อย่านะ อย่านะครับ ว้า อาเจ้า บ๊ายบายครับสวัสดีครับเพชรโชคนอนก่อนนะครับ